อืม
เนาะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ หรือว่า
หรือ ไม่ดัง
ฮะ ขออีกทีได้ไหมคะ
หรือว่าเพลง
เอ้ย
โกรธอะไรกันหรือเปล่า
ชอบชอบกันเหรอ อ้าวก็เมื่อกี้ไม่ได้ยินก็บอกให้เขาพูดดังๆเพลงสุด
เออโอเคพร้อมหรือยังคะที่จะไปฟังกับเพลงสุดท้ายของเรา
เขาบอกโอ้
เป็นแบบ
พร้อมหรือยังคะที่จะไปฟังเพลงสุดท้ายของพวกเรา
เอออีวงนี้มันขี้เซาซีเนาะ แบบตอบไปแล้วก็ยังจะเอาอีกเนาะ
คือใครเขาไม่ตอบไม่ตอบก็ไม่ไปต่ออย่างเงี้ย
อยากให้เขาพูดเสียงดังๆ
อยากให้คุยด้วยไงอยู่สามคนมันเหงาไง เออ
อ่ะเอ้ยขออีกทีหนึ่งสองสาม อ่ะพอใจยัง
เออพอใจ
ได้แล้ว ไปฟังกันเลยค่ะกับ First Love ชอบกว่านี้คงไม่ได้แล้วให้มากกว่านี้คงไม่ได้แล้วจึงฟังอะไรก็กลายเป็นเสียงเธอมองอะไรก็กลายเป็นหน้าเธอทำยังไงก็ต้องไปสิ ให้เธอไปไม่มีใครดี That's alright I'm gonna miss you That's alright I'm gonna kiss you อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธออย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ง่ายดีเท่าไรจะให้เธอที่มีนี้ก็มีความสุขดีนะ Oh no ต้องชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะตื่นจะฝันก็ยังต้องเจอ รู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you ไม่ว่าจะยืนตรงไหนข้างในหัวใจ แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่ต้องหวังอะไร แม้กันไปอะไร ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยว่ามากไปไหมที่มีเธอไว้ I just wanna call you honey I just wanna kiss you baby อยู่ได้ไหมอะเราไม่ไหวอะน่ารักจะเกินไปไม่อยากจะคลั่งไง I wanna be a baby I wanna be a girl ถ้าชอบก็ใช่แล้วเธอก็ใช่ไหม อย่างน้อยก็ยังมีสิทธิ์ได้คิดถึงเธอ อย่างน้อยก็มีความสุขที่แอบ ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ง่ายดีเท่าไรจะ ให้เธอที่แค่นี้ก็มีความสุขดีนี่นะ ช่วยกันมา ชอบแค่ไหนที่มองอะไรอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะเป็นจะฝันก็ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you ในวันที่ยืนตรงนั้นข้างในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไรมากเกินไปก็รัก ตะโกนคำว่า PRETZELLE พร้อมกันแล้ว3 2 1 PRETZELLE ช่วยกันทุกคนต้องชอบช่วยกันแล้วมาอะไรก็เป็นหน้าเธอไม่ว่าจะเป็นจะฝันก็ยังต้องเจอรู้ไหมว่าใจฉันอยากจะกอดเธอไว้แค่ได้รักเธอฉันก็พอใจอยากอยู่ใกล้นานๆให้เธอเป็นจักรวาลที่มีฉันอยู่ My heart is stuck on you ตัวบ้างไหมไม่หวังจะยืนตรงนั้นข้างในหัวใจแค่ได้รักเธอฉันก็พอใจขอแค่นี้ไม่เคยจะหวังอะไรมากเกินไปก็รัก
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับ PRETZELLE อีกครั้งหนึงครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ว้าวเป็นอีกหนึ่งวงที่จัดโชว์แบบหนำใจแบบจุใจสุดๆเลยนะครับผมต้องบอกเลยนะ ตอนผมนั่งดูโชว์อยู่ข้างล่างเมื่อกี้คือ ผมนึกคำนิยามให้กับพี่พี่ PRETZELLE ได้อย่างหนึ่งคือพริกขี้หนูครับผมเพราะว่าถึงแม้พี่เขาจะตัวเล็กกันนะครับ แต่ความสามารถคือล้นเหลือสุดๆเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นร้องเต้นแรปนะครับผมสังเกตได้จากโชว์เมื่อกี้เลย อยากรู้ว่าแต่ละคนเนี่ยมีตำแหน่งอะไรบ้างในวงครับ
อ่าตำแหน่ง
ใช่ครับตำแหน่ง
ก็มีอ่า
ก็ เป็นอุ่มนะคะ อุ่มเป็น lead vocal แล้วก็ main dance แล้วก็เป็น leader ค่ะ
โอ้
ไม่มีคนถามเรื่องนี้นานแล้วก็เลยต้องนึกนิดนึงใช่ค่ะ
จริงเหรอครับ
ของอินเป็น main vocal ค่ะ
ของเกรซเป็น main rap แล้วก็
อ่า
dance
ใช่ใช่ใช่4 ปีแล้วค่ะถ้านึกไม่ค่อยออก
โอเคครับผม
ครับโอเคครับ คือนอกจากผลงานของ PRETZELLE เองนะครับผมหลายคนเนี่ยรู้จัก PRETZELLE จากการ cover เพลงลง YouTube ครับผมไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลีหรือว่าเพลงที่วงการ T-pop ศิลปิน T-pop เนี่ยร้องมาก็เห็นพี่ๆ PRETZELLE เนี่ยเอาไป cover กัน แล้วก็หลายคนเนี่ยบอกว่าพี่ๆ PRETZELLE เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่คอยผลักดันวงการ T-pop ด้วยครับได้ยินแบบนั้นแล้วรู้สึกยังไงบ้างครับ
ขอบคุณค่ะ
จะบอกว่าจักรจีแต่ว่าขอบคุณน่าจะดีกว่า
มันผลักดัน
อ่า
โอเค
ครับผม
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่แบบว่าทุกคนแบบให้แบบว่าพูดถึงพวกเราในแง่นี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็หวังว่ามันจะช่วยผลักดัน T-pop ได้จริงๆดีใจค่ะ
อืม
ครับผม
ได้เลยครับงั้นก็อยากให้พี่ๆ PRETZELLE ครับฝากผลงานได้เลยครับว่าจะมีผลงานอะไรให้ติดตามเร็วๆนี้บ้างหรือรวมไปถึงช่องทางการติดตามต่างๆด้วยครับผม
ค่ะก็ฝากสำหรับคนที่เพิ่งรู้จักเราในวันนี้นะคะ ก็ฝากพวกเรา PRETZELLE ด้วยนะคะ สามารถติดตามได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ทั้ง YouTube Facebook Twitter Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Search คำว่า PRETZELLE ได้เลยค่ะสำหรับ Instagram กับ TikTok ก็ Search My PRETZELLE ได้เลยค่ะ แล้วก็พวกเราเพิ่งปล่อยเพลงมานะคะ ชื่อเพลงว่าซัดสักทีนะคะ ก็ฝากไปฟังกันด้วยนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ
Yeah
ขอบคุณค่ะ
สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆ PRETZELLE มากๆเลยนะครับ ที่ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวงที่ ผลักดันวงการ T-Pop เป็นกำลังหลักอีกวงหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับผม แต่ก่อนที่จะจากกันไปรบกวนถ่ายรูปกับชาว TDAY กันสักหน่อยดีกว่า
ได้
ได้
ครับ
เลยค่ะ
เลยค่ะ
ขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะ ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหม
ทำอันนี้ทำอันนี้
ทำท่า PRETZELLE ได้ไหมคะทุกคน เป็นหล่อเท่กับหล่อเท่ประกบกันเลยครับ
นี่
ขอบคุณค่ะ
ชูสูงๆเลยนะคะ ชูสูงๆเลยนะ
เดี๋ยวจะเป็นภาพนิ่งก่อนนะครับ
มามามา
ขอบคุณนะคะ บาย
โอ้โหเรียกได้ว่าจุใจกันสุดๆเลยนะครับผมน้องปัง
ใช่ไหมเมื่อกี้แอบสังเกตด้วยเขาแต่งหน้ามาแบบธีมฮาโลวีนด้วยนะเนี่ย
ใช่ใช่ใช่เพราะก็ใกล้ถึงวันฮาโลวีนแบบเต็มทีแล้วนะครับก็เข้าสู่ช่วงท้ายเดือนกันแล้วนั่นเองครับผม
ใช่ครับผม
เอาละครับ ก็เดี๋ยวที่เราพูดไป